ทั้งสองฟังล่ะ
สาธุ
ฟังไทยกับฟังเล่าว
ครับ
ฟังจีนไม่บ่ล่ะ
แมนครับบอกครับ ฟังจีนน้ำครับ
อัน <laughs> มาหลายแต่ มาเหมือดโตกันว่านั่น
ครับมาเบิดเลยครับปูครับ
ที่กงก็มา
เอาจีกงก็มาสาธุ
ยูนิเวิร์สก็มาโว้ยมาเหมือดตัว <laughs> นึกว่ายูนิเวิร์สทั้งหลายเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกอยู่ ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาเงินให้ได้เงินปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
ปรารถนารถก็ให้ได้รถ
สาธุ
ปรารถนาที่ก็ให้ได้ที่
สาธุ
อันปรารถนาเครื่องบินบ่เอาสร้างทอ อายุวันโนสุโขพลัง
สาธุ
บ่ท่านเมื่อกี้
อิเจวะมันโต
อิเจวะมันโต
สุพุตโต
สุพุทโธ
สุลักโข
สุละโข
ภาวนาไปเรื่อยๆตลอดทางปลอดภัย
สาธุ จำเอาเด้อผู้ใดก็ได้ นะครับ จำเอาเด้อ
เอาไปมา ไปกิน เครื่องสังฆทานพระเจ้า ในเมืองโรเล็ก
ครับ
เจ็บท้องตายพอเท่าตายจ่อย
บกล้าสาธุครับปู่ ย่าน
บาลีมาพิจารณาซ่องเดียว โอ้ข่อยไปเป็นหนี้เศร้าโลกตัวไปอยู่ตัวอะไรวะ
ครับ จังไหนจังหวะจังสั่นครับหลวงปู่
พ่อเห็นหน้าไว้ อันหลวงปู่ อันให้ข่อยมัดหนี้นะไม่จะว่า
สาธุ
อากาศทุกสถาน เชิญมาเป็นสักขีเป็นพยาน
ตีฆ้องตี
ประกอบการพิธี มหามงคล บัดนี้เทิน
อ่ะตั้งจิตตั้งใจเด้อ สุนัน
อันเรื่องผู้กับไปใช่หนีทางคุ้มฝัน
สาธุ
แปลว่าเป็นหนี้เช่าโลกเป็น
ครับ
ทุกๆประเทศ
ทำใจหนีเพิ่นเนาะ
ที่คอยใช้หนี้ไปดอกเลยว่า
สาธุ
อันทั้งเล่าก็สิไปใช้หนี้เพิ่นอยู่ให้เงินกีบมันผู้ขึ้นจักน้อยก่อนเลยว่า
สาธุ
เงินกีบโอ้ย เงินที่ใช้เงินประเทศอื่นดีกว่านี่ล่ะ
ครับ
เงินกีบก็บ่ขึ้นบ่ลงมันอยู่คือเก่าอยู่บ่เลย
ครับ
เจ็ดร้อย สามสิบกีบต่อหนึ่งบาทก็คือเก่าจะเห็นจังได
ครับ
คือเฝอกับบ่อิ่มโอ้ อันอดทนไปก่อนเด้อทางเล่าก็ได้บ่ท่านว่าเลย
ครับ สาธุ
สิไปปลุกเสกดิน ประเทศลาวให้ โอ้มาสั่งคือกันแท้โลกติดต่อ อันแม่นี่หลีนี่คอยไปเหรอ
ครับ คอยเป็นคอยไปหลวงปู่ว่า เออ ที่ดินที่หลวงปู่จะซื้อนี่มีอยู่ประมาณราวๆสี่สิบกว่าไร่
อันแม่นี่หลีนี่คอยไปเหรอ
ครับ คอยเป็นคอยไปหลวงปู่ว่า เออ ที่ดินที่หลวงปู่จะซื้อนี่มีอยู่ประมาณราวๆสี่สิบกว่าไร่ นะ
อันพระนิพพานแล้วก็นิพพานังปรมังสุขังปะนะ พระนิพพานนี่สุขยอดเยี่ยม อาจนะรูปเสียงกลิ่นรสเป็นพระนิพพานเมื่อ ตาหูจมูกลิ้นก็เป็นพระนิพพานเมื่อ ให้พากันไปเข้าสู่พระนิพพานแล้ว เบิ่งเขาคักละ หนองประจักษ์ก็มีนาคหลายอยู่หรอก มีแต่นาคผู้สาว โอ้มันเกี่ยวของกับอันเวียงจันทน์อยู่ข้างเล่าเวียงจันทน์อยู่ นาคแถวโมนี่ก็ได้ ก็มีหู้เกิดอยู่วัดเขมาวาสแน่ เลาะบ้านพันเหนือนแม่อันอัน แต่มันวัดอย่างก็ลืมแล้วมีหู้นาคอยู่รออัน อัน บอกใกล้กันอีกนี่ ทางตะวันตกพันเหรียญมานี่ไหมเลาะทางรถไฟไปนี่ไหม โอ้ ฮะ เออใกล้ๆบ้านกกมานี่ละ เชียงพังก็บ่แม่นบ้านกกก็บ่แม่น สามสิบตุลาพะนะ ให้เจ้าปริญญาไปอยู่ กาฬสินธุ์นี่ละกรุงเทพก็ได้ เอ๊ะ บอก อันพ่อสามสิบตุลา เจ็ดสามนี่ ตึก แม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยถ้าลงลงเลยลงลงเลย ห้าหกเจ็ดปีเสร็จแล้ววันนั้น ก็เลยบอกพระเจ้าง่ายถึงไม่อยู่ ปากซองเขาใหญ่มันยังมาตัวเลยว่า เฮ้ยที่ไปดิเออ ได้ที่อันละว่าสองว่ากับปกกระต๊อบอยู่เลย อาจจะมีรางวัลให้แน่อยู่หรอก
ขยับสองฝั่งนิดนึงนะครับ
สาธุ
ขยับสองฝั่งนะครับเดี๋ยวหลวงปู่จะได้ดูนางรำแล้ว
หลวงปู่ที่ให้แต่นั่งล่ำเขาก็ต้องดีใจ
ใบเจ้ากับผู้ดังฟังมาละ
สาธุ อัน หลวงปู่ขอพื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งแป๊บเดียวพี่ขยับเข้าไปหากันก่อนเด้อซ้ายขวาทางนี้ก็เหมือนกัน ทางนี้ก็ขยับไปที่
ไดโนเสาร์มาแล้ว
ครับ
ก็กายเครื่องบินไปแล้วกายจรวดไปแล้ว
ครับ
บัดนี้ยัง รถยนต์สิบินได้บ่โอ้ย
สาธุ
อันเศรษฐกิจภายในสี่ปีข้างหน้าก็สิค่อยดีขึ้นดอก
ครับ
ประเทศลาวก็สิดีขึ้น
ครับผม
ประเทศต่างๆก็สิดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองอยู่
สาธุ
ผู้ผู้มักลบกันก็ลบไปซะที่ บ่เกี่ยวของว่ากันประเทศต่างๆก็ได้
ครับ ครับ